ผมกรณ์ จาติกวณิชนะครับ คืนนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า สำคัญที่สุดก็คือผมขอขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องประชาชนได้มอบให้กับพรรคและผู้สมัครของพรรคในทุกเขตเลือกตั้งทั่วประเทศ ผู้สมัครของเราได้ทำงานอย่างหนักในการที่จะนำเสนอนโยบายของพรรคต่อพี่น้องประชาชนตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา และพรรคเองก็ได้มีความตั้งใจในการที่จะนำเสนอชุดนโยบายที่เราคิดว่า สามารถที่จะตอบโจทย์แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยเฉพาะปัญหาทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาทางด้านปากท้อง เรามุ่งเน้นที่จะแก้ปัญหาเรื่องของของแพงเรื่องของการสร้างโอกาสสร้างอาชีพดีๆให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับเรา แน่นอนที่สุดช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่กำลังมีการนับคะแนนอยู่นะครับซึ่งในส่วนของชาติพัฒนากล้าเองเราก็ยังลุ้นอยู่ในอีกหลายเขตนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นครราชสีมาไม่ว่าจะเป็นในหลายๆจังหวัดภาคใต้ เพราะนั้นถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้มีภาพสรุปที่ชัดเจนนะครับว่าเราจะมีสสกี่คนในสภาแต่ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเราจะมีสสเพิ่มมากยิ่งขึ้นเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วแน่นอน นอกเหนือจากนั้นเนี่ย จากผลของการเลือกตั้งเท่าที่เห็นนะครับก็พอที่จะเห็นโครงของ รัฐบาลใหม่ได้นะครับว่าจะมีพรรคไหนเป็นแกนที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนะครับซึ่ง ก็สะท้อนเสียงและความต้องการของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้น ก็หวังนะครับว่า จะมีการดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็วเพราะนั่นคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการ แล้วก็หวังอย่างยิ่งนะครับ ขอฝากเป็นประเด็นไว้กับทาง วุฒิสภาด้วยนะครับว่าเราก็หวังนะครับว่าทางสวก็จะเคารพเสียงของประชาชนนะครับแล้วก็นำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลรวมไปถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีที่สะท้อนเสียงและความต้องการของพี่น้องประชาชน นี่คือสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะเลือกพรรคไหนมาก็ตามนะครับคือประโยชน์สูงสุดของประเทศและพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับเพื่อเราจะได้เดินหน้าต่อไปได้ การเมืองก็ต้องเดินไปตามครรลองที่ที่ควรตามกฎกติกาสากลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับในฐานะหัวหน้าพรรคก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอถือโอกาสที่จะขอบคุณ เพื่อนๆผู้สมัครนะครับทุกคน หลายๆคนที่ยืนอยู่เคียงข้างผมวันนี้ ผมภาคภูมิใจในทุกๆท่านท่านได้ทำหน้าที่ ในระบอบประชาธิปไตยแล้วในฐานะผู้สมัครถือว่าเป็นนักการเมืองเต็มตัวนะครับแล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะถือก้าวนี้เป็นก้าวแรกที่เป็นก้าวสำคัญนะครับในอนาคตอาชีพหรือ ชีวิตทางการเมือง ในการดูแลพี่น้องประชาชนในอนาคตต่อไปนะครับตอนนี้ก็กำลังประเมิน เอาว่าลุ้นแล้วกันนะครับในหลายๆเขตอยู่ที่ เราเรามีโอกาสนะครับที่จะเข้ามาเป็นสสได้นะซึ่งก็ น่าที่จะเกินกว่ากว่าเป้าหมายที่ได้เคยกำหนดไว้แล้วก็ ยังไงไงน่าที่จะมีจำนวนสสเพิ่มมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว แน่นอนนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับเราก็หวังหมดนะฮะ แล้วก็ทุกคนก็ ลงพื้นที่ทำงานหาเสียงพบปะพี่น้องประชาชน ด้วยความหวังที่จะเข้ามาเป็นผู้แทนนะครับในแต่ละเขตที่ลงสมัครนะครับ แต่แน่นอนที่สุดการเมืองก็คือการแข่งขันนะฮะแล้วก็ต้องมีการแพ้การชนะเราทุกคนพร้อมเคารพ เสียงของประชาชนอยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือนะครับในการที่ การเมืองจะเดินไปไปสู่ จุดที่มั่นคงนะครับเพื่อ ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับที่วันนี้ส่งสัญญาณมาค่อนข้างชัดเจนแล้วเรามาเพื่อสู้กับปัญหาของพี่น้องประชาชน เราพร้อมทำงาน กับกับทุกคนนะตราบใดที่เราได้มีโอกาสได้ทำในเรื่องที่เรามองว่ามีความสำคัญต่อการแก้ปัญหาโดยเฉพาะปัญหาปากท้องของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูครับเราในขณะเดียวกันก็พร้อมทำงานในทั้งสถานะของการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านนะครับซึ่ง ขอให้ได้ทำงานนะครับเพื่อที่จะ รับใช้พี่น้องประชาชนแล้วก็ขับเคลื่อนแนวความคิดของของชาติพัฒนากล้า วันนี้เนี่ยผมอยากจะเสริมว่า ผมเห็นนะครับแล้วก็ ภาคภูมิใจ ในความสำเร็จในการปักหมุด แนวความคิดเสรีนิยมประชาธิปไตยของพรรคนะครับผมเชื่อว่านี่เป็นแนวความคิดนะครับที่ ตอบโจทย์ความต้องการของประเทศได้ ทั้งในวันนี้และในอนาคตและนี่คือจุดยืนและก็อุดมการณ์ของพรรคนะครับที่พวกเราทุกคน จะรักษาไว้นะครับแล้วก็จะ ขยายผลต่อไปนะครับโดยเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือ ประชาชนอยู่ดีกินดีครับ